สวัสดีครับ ผมจะมาให้พวกคุณได้ดูกับวิธีการทำเห็ดตะกร้า ส่วนแรกก็คือ
เอาเห็ด
เชื้อเห็ดนะครับ และส่วนประกอบชิ้นที่สองก็คือ หยวกกล้วยนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บางๆเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่างส่วนประกอบอีกอย่างหนึงนะครับ นั่นก็คือฟางนั่นเองครับ ฟางที่เราเอามันไปแช่น้ำแล้วนะครับ แช่แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ตะกร้าครับ ตะกร้าแบบนี้ครับ ตะกร้าใบเล็กๆหน่อยนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำแรกๆคือ เรียกก็คือนำตะกร้ามาหนึ่งใบ และใช้ฟางมาหนึ่งกำมือ สองกำมือของทุกคน มาใส่ในตะกร้า เราไม่ได้แน่นวิธีสอง ก็เอาหยวกกล้วยเนี่ยชิ้นเล็กๆที่เราทำอยู่เนี่ยเอามาขยำขยำครับ แล้วก็วิธีที่สาม แล้วก็ใส่หยวกกล้วยเข้าไปแล้ววิธีที่สี่ก็คือนำฟางมาอัดใส่ครับ นะครับ ดูต่อไปนะครับ ดูสิครับ มีเชื้อเห็ดอะไรแบบนี้ วิธีแรกที่เราจะไปซื้อตามท้องตลาดเชื้อเห็ดจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นก้อนๆครับให้เราขยำขยำเป็นแบบนี้ครับให้มันขยำให้มันเละๆนะครับ และวิธีต่อไปเราก็ใช้ เชื้อเห็ดนะครับ ไปใส่ ในตะกร้าที่เราทำนะครับ
โรยตรงขอบขอบ โรยที่ขอบ
ครับ โรยตรงขอบๆครับ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ
ชั้นที่หนึ่ง
โรยขอบๆนะครับ อย่าไปโรยเยอะมากนะครับ นี่คือเชื้อเห็ดที่เรานำไปใส่นะครับ และเครื่องปรุงต่อไปที่เราใช้ ยำกับเชื้อเห็ดก็คือ แป้งข้าวเหนียวนะครับใช้แป้งข้าวเหนียวนี่ครับ ใช้แป้งข้าวเหนียวคลุกกับ ไอ้เจ้าเชื้อเห็ดนะครับ เพียงประมาณ2ช้อนนะครับ2ช้อนนะครับ2ช้อนแบบนี้ครับ นี่ครับ2ช้อนแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอามาขยำขยำแล้วเราก็ แต่เราต้องขยำ กันเลยนะครับขยำพร้อมกันนะ
แล้ว ฟางใส่
แล้วเราก็เอาฟางใส่อีกครั้งครับ
ทำเหมือนแซนด์วิชนะคะ
ทำเหมือนแซนด์วิช นี่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้ทำเหมือนแซนด์วิชอะไรครับ มันเหมือนแซนด์วิชในถั่ว <laughs> แล้วก็ใส่หยวกกล้วยอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่หลายๆชั้นเหมือนแซนด์วิชนะครับ
หยวกกล้วยจะเป็นอาหารเสริมของเห็ดได้ดีนะคะเพราะว่ามันจะดูดซับน้ำได้
ใช้เวลาในการทำในเวลาที่มันจะออกกี่วันครับ
ใช้เวลาประมาณ 8-9 วันนะเรารดน้ำทีเดียวในครั้งแรกแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก
อ๋อ
คลุมไว้
ผมไว้แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงสีส้มๆใช่ไหมครับ
ครับ อัดให้แน่นนะครับ
อัดให้แน่นๆนะ
ครับ
แล้ววิธีต่อไป ก็คือทำไงครับ
เราก็โรยเห็ดอีกขอบๆเหมือนเดิมนะคะ
เชื้อเห็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบๆเหมือนเดิมแล้วคราวนี้ใช้เยอะไหมครับหรือว่าเหมือนเดิม
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับแต่นิดเดียวครับ ใช้บริเวณด้านขอบนะครับเพราะว่าเห็ดเราจะออกตามช่องตะกร้าครับ
อ๋อ
มันจะไม่ออกด้านในนะครับ
ตามรูตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรูตะกร้าข้างๆตะกร้านะครับ
มันจะออก เยอะไหมครับ
เยอะครับ
ตะกร้าหนึ่งแทบจะแบบว่าจะได้กี่
เห็ดก้อนหนึ่งนี้ได้ประมาณถ้าตะกร้าขนาดนี้น่าจะได้ราวๆ5ตะกร้า
เห็ด ก้อนครับ ตะกร้าแบบนี้ครับจะ
ได้ 5 ตะกร้า5 ตะกร้าเลย 5ตะกร้า
ได้ประมาณสัก กี่หัวครับ แล้วเราก็จะได้เห็ดที่ ชื่อเห็ดฟางใช่ไหมครับ เห็ดฟางหรือเห็ดตะกร้าใช่ไหม
เห็ดฟางในตะกร้า ใช่ครับ
เห็ดฟางนี่เขาใช้กรรมวิธียังไงครับ
สำหรับทีนี้ในการเก็บก็อาจจะเอามีดตัดนะคะหรือไม่ก็เอาใช้ช้อนเนี่ยตรงบริเวณปลายโคนเพื่อไม่ให้ดอกเล็กๆที่มันกำลังเกิดใหม่เสียหายนะ เราขายได้โลราคาโลละ100ใช่ไหมลูก
อ๋อ
ราคาสูงมากตามท้องตลาด เป็นเห็ดในหยวกกล้วยนะเห็ดหยวกกล้วย
แล้วมันจะกินได้ไหมครับ
โหอร่อยเลยล่ะค่ะ
แล้วเห็ดพวกนี้จะเอาไปทำอะไรกินได้บ้างครับ
ก็โดยเฉพาะหน้าเทศกาลกินเจเนี่ยเห็ดพวกนี้ ใช้ในปริมาณที่สูงมากเพราะว่าจะต้องไปแปรรูปหรือไปทำส่วนใหญ่จะเป็นอาหารหลักในการทำอาหารเจนะ
หรือว่ามาม่าใช่ไหมครับพวกมาม่า
โอ้ได้ทุกอย่างค่ะได้ทุกอย่าง แม้แค่ เรียกอะไร ก้อนเดียวนะเราสามารถผลิตได้หลายตะกร้าเลยนะครับตอนนี้
เห็ดก้อนเดียวก็ทำได้ด้วยเหรอครับ
ได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวแม่จะลองอุดข้างๆดูนะคะเผื่อจะมีติดมันจะออกตามรูลูก
จะออกตามรูใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าตรงนี้ไม่ออกใช่ไหมครับ
ออกข้างบนเนี่ยออกจะออกเยอะมากข้างบนออกเยอะมาก
แต่ตรงรูนี่จะออกเป็นบางส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูสิครับนี่คือวิธีการอัดครับ อัดอย่างดีนะครับ ต้องอัดให้แน่นๆ แต่บางทีก็ไม่ต้องอัดแน่นเกินไปนะครับ อาจจะทำให้เห็ดเสีย
เห็นไหมเห็นว่าแต่ละรูเราจะมีเห็ดอยู่ในนี้แทบทุกรูเลย
ครับ
เชื่อได้ว่าเดี๋ยวออกจะเยอะมากนะครับในตะกร้าเนี่ย
ครับ แล้วโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับเพราะว่า เราจะพอถ้าเกิด9วันผ่านไปเราจะมาถ่ายต่อนะครับดูสิครับว่ามันจะเจริญเติบโตอีกสักแค่ไหนครับ